ลวงข่อยได้นี่ว่าติแต่บ่แม่น
บ่บ่หลอกลวงไผพี่น้องมีแต่บ่เชื่อก็มาเบิ่งโลด
แต่ความจริงใจเนาะ
เพราะว่า โดยบ่ได้มีลูกบ่ได้มีผัวถ้ามีลูกมีผัวก็
อืม
กับคนเฮานี่เกิดเป็นแม่หญิงนี่เนาะสมมุติว่าเฮามีลูกมีผัวนี่ธรรมเนียมลาวประเพณีลาวคือหยุดคุยกันเว้าหลิ้นโทรศัพท์โทรศัพท์มีแต่ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินแล้วก็บ่นอกใจกันสำหรับอันเป็นประเพณีลาวแต่ถ้าสมมุติว่า
อืม อืม
เฮาเป็นโสดนะเฮาล่มได้เฮาไปออกคลิปเฮาไปอิหยังก็บ่ผิดแต่ถ้ามีผัวแล้ว
อืมสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกผู้ทุกคนเด้อบ่ว่าจะอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องสาวกื่มใจสว่างคือเก่าพี่น้องมื้อนี้สาวกื่มใจสว่างมีโอกาสมาหลิ้นนำสาวดาวเนาะพี่น้องพอดีมีทางผู้ใหญ่ใจดีทางอเมริกาฝากเงินมาให้เพิ่นเนาะค่ะเพิ่นดูแล แม่เฒ่าใหญ่ ที่เฒ่าเฒ่าเกือบร้อยปีแล้วพี่น้องเพิ่นก็เป็นคนเบิ่งแยงดูแลหาข้าวหาน้ำให้กินเนาะและผู้ใหญ่ใจดีก็เลยฝากเงินมาให้เพิ่นแล้วก็สาวกื่มก็เลยสิเอาเงินมามอบแล้วก็สิมาถามข่าวข่าวสบายดีเพิ่นเนาะแล้วก็เป็นจังใด เรื่องหัวใจความฮักมีผู้บ่าวจีบหลายบ่ มีสเปคมาถึกเอ่อมีมีคนถึกใจเนาะถึกสเปคหรือยังแล้วก็มีคนอ่า คิดว่าจะมาครอบครองหัวใจเพิ่นหรือยังเนาะพี่น้องหรือว่ายังหาบ่พ้อเนาะพี่น้องก็สิมาอัปเดตสู่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้ฟังเนาะ เอฟ ซี สาวดาวเนาะและก็หนุ่มๆที่ตามจีบเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยเพิ่นกับสาวดาวเนาะอยู่ในคลิปท้องบาลาวพาเพลินที่ลงไปกะ มีคนเบิ่งกันระดับหนึ่งพี่น้องเกือบสองแสนวิวพี่น้องเอ้ยสาวดาว <laughs> เปิดใจพี่น้องโอเคเดี๋ยวสิพาไปหาสาวดาวกันเลยจ้าทุกคน สบายดีสาวดาว
สบายดี
ป้าบ่ได้เห็นหน้ากันตั้งแต่มื้อไปสุรินทร์กลับมาเนาะเป็นจังได๋สบายดีอยู่บ่
ก็บ่อยากสบายดีปานใดสาวกึ่มเอ้ย
เป็นหยังเนาะสาวดาวบัดนี้
โอ้ยขะน้อยสิไปผ่าก็เลยนอนบ่อยากหลับ
อ้าวเป็นหยังเนาะ
แบบว่ามันเป็นโรคเครียดหั้นนะเขาเจ้าฮ้องโรค
โรคเครียดโรคเครียดซึมเศร้าหรือจังใด
บ่แบบว่าเฮาเฮาคิดหลายแบบเฮากังวลหั้นนะ
กังวลเรื่องสิไปผ่าตัดนี้
แม่น
เจ้าเป็นหยังเนาะสาวดาว
อัน โอ้ยพยาธิก็หลายโพดสาวกึ่มเอ้ย จักแนวสิว่า เขาเจ้าให้เขาเจ้าให้ไปไปผ่านัดผ่าไซนัสหั้นนะเขาเจ้านัดนะ
อ้าว อืม
เขาเจ้านัดข้อยตั้งแต่ ตั้งแต่ปีโควิดมาตำอิด
อื
แล้วบัดนี้ก็มีแต่เลื่อนเลื่อนเลื่อนเพราะว่าเลื่อนเลื่อนญ้อนหยังเลื่อนแบบว่า
ม อืม
ปัจจัยหลักก็คือเงินเราบ่เพียงพอหั้นนะเพราะว่ามันก็มันหลายการที่เราสิไปผ่า
อื ม อืม
ข้อยก็เลยแบบอดออมเก็บเงินจนแบบว่า ผู้ดีบัดนี้แหละพยาธิมันขึ้นเนาะเรานอนแล้วเราก็หายใจบ่ออกถ้าสมมุติว่าไผเป็นภูมิแพ้นี่เขาสิรู้
อืม
สมมุติว่าอากาศสิเปลี่ยนนี่อากาศแบบว่าสิร้อนอะเลียร้อนนี่ก็คันเป็นผื่นแดง
อืม
ค่ำมานี่ก็หายใจบ่ออกต้องพ่นยาแล้วก็
อืม
อันกินยายาก็ต้องพ่นสามอันพู้นใดยาเพิ่นหมอเพิ่นเอาเอาไว้ให้พ่นนะ
อืม ก็คือไซนัสมันเป็นภูมิแพ้บ่หรือจังใด
แม่น มันสิมีอิหยังแหละอยู่ทางในอันอันว่างอันนี้เราแบบว่าคะแนนว่ามัน
อืม
แบบว่ามันถูกฝุ่นถูกไล่ฝุ่นอิหยังมันอักเสบแล้วมันสิบวมแล้วมันสิเฮ็ดให้เราหายืใจบ่ออกเพิ่นว่า
อ ม เป็นมาจากปีแหละสาวดาว
เป็นแต่ปีโควิดพู้นแหละ
อืม
แล้วก็เลื่อนเลื่อนตลอดเลื่อนญ้อนว่าแบบว่า เราก็บ่มีเงินหั้นนะเขาว่าค่อยเก็บสะสมเอา
อืม อืม
นี่ก็แบบว่า เราก็ยังบ่รู้ว่าค่าใช้จ่ายมันสิเท่าใดหั้นนะ
อืมแต่ก็แพงแน่นอนเนาะคิดว่าเนาะ
แม่นแพง
อืม ก็เลยแบบว่ามื้อนั้นตั้งแต่มาแต่สุรินทร์ก็บ่เห็นหน้ากับเพิ่นเนาะพี่น้องก็แยกกันแล้วเพิ่นก็อยู่สะหวันนะเขตเนาะพี่น้องสาวดาวนี่ ถืออยู่บ่เลขน่ะ
บ่บ่ถูก
จักใบจะซื้อมื้อน่ะ
ซื้อสามใบ
ถึกแดก <laughs> ถึกกินขอโทษพี่น้องถึกกินเบิดบ่
แม่นกวดเบิ่งแล้วเขาเว้าว่าให้เอาไปอันคั่วผัดกะเพราอยู่
อืมจักใบจะซื้อลอตเตอรี่มื้อน่ะ
สามใบ
เบิดจักบาท
มันเป็นหวยสุดเพิ่นว่า ใบละร้อยยี่สิบเพิ่นว่าแนวนี้ข้อยก็เลยซื้อซะย้าน
อื ม ถึง ถึงแม่เกือกละกิโลตัวอะไรเนาะเจ้านี่เบิดสองคนแม่นบ่
ย้านว่าแบบว่าสมมุติว่า คนเราเนาะพี่น้องแบบว่า บางเทื่อว่าคิดว่าสิได้ผ่าได้เจาะแล้วบางเทื่อได้เงินหั้นนะเลยคิดช่วงเสี่ยงวาสนาเนาะ
อืม อืมผู้บ่าวกะหุ่มไทยคลิปบึ้มบึ้มมื้อน่ะไปนั่นอืมอ้อมหน้าอ้อมหลังเจ้าอยู่เนาะ อ่าเป็นในเรื่องของปัญหาหัวใจหรือว่าผู้บ่าวโทรมาหลายบ่
ก็ บ่มีนะ
มาสั่งเว้า
โดยมีแต่แบบว่า เพิ่นก็แชตมาลิ้นอิหยังธรรมดาหั้นนะเพิ่นบ่ได้โทรจักเทื่อ
อืม
คืออั่นผู้ซื้อโทรศัพท์ให้ก็จักหน้าตาเพิ่นเป็นแนวใด บ่เคยโทรหาจักเทื่อ
อืม
กับผู้เพิ่นอั่น ผู้อยู่ฝั่งไทยน่ะ เอฟ ซี อยู่ฝั่งไทยเพิ่นซื้อ ซื้อเครื่องซื้อของอยู่ของกินฝากมาให้อิหยังทางทางทางขนส่งก็บ่เคยเห็นหน้าเพิ่นจักเทื่อแล้วก็บ่เคยโทรมาจักเทื่อพี่น้องเอ้ย
โอ
มีมีแต่เพิ่นแชตมา
้ อืม
เพิ่นแชตพิมพ์เอาหั้นนะ
อืมแต่เพิ่นบ่ได้ใส่รูปโปรไฟล์เนาะ
บ่เพิ่นก็บ่ได้โทรมาอิหยังใดบ่ได้โทรมาจีบมาลมนั่นนี่
อืมจะมาจบแท้
โดยบ่ได้ยินเสียงเพิ่นจักเทื่อว่าเป็นแบบใด
เขาสิหาเพิ่นให้ด้วยความเต็มใจเนาะให้หยังก็สร้างบ่ว่าจะเป็นโทรศัพท์หรือว่าของอยู่ของกินเพิ่นอยากให้เฮาว่าซั่นซะเนาะ
โดยโดยแล้วก็มี
อืม
มีมีอ้ายฮักอยู่อั่น ทางอเมริกา คนหนึ่งก็อยากขอขอบใจเพิ่นอยากขอขอบใจเพิ่นโดยแบบว่า
แคนาดาบ่
สิไปผ่าไปหยังเพิ่นก็ช่วยเหลือดาวมาแบบว่า บ่ได้เรียกร้องหยังเพิ่นว่าแบบว่าเพิ่นคิดว่าเป็นพยาธิพะเยาแล้วแบบว่าช่วยชีวิตคนคนหนึ่งหั้นนะ
อื ม อื
เออเพิ่นก็เข้าใจเพิ่นว่าเป็นภูมิแพ้อิหยังมันหายใจลำบากเพิ่นว่า
ม อืม
เพิ่นก็ช่วยเงินมาก้อนหนึ่งก็บ่บ่บ่หลายดอกพี่น้องเอ้ย
อืม ซอยได้ก่อนหนึ่ง
ก็แบบว่า บ่หลายดอกประมาณนั้น
เราเธอเราเบิ่งคลิปอยู่นี่นี่
แต่ว่ามันก็เป็นก้อนหนึ่งนะพี่น้องมันพี่พี่น้องมันก็บ่หลายดอกแต่ว่าก็ก้อนหนึ่งเพิ่นฝากมาเพิ่นว่า
อืม ห่วยคำว่าก้อนหนึ่งมันต้องหลายเด้อคำว่าก้อนหนึ่งสละสาวดาวเว้ย
โอ้ยก็สำหรับเฮาเนาะอันเงินหมื่นหนึ่งน่ะก็หลายแล้วพี่น้องเอ้ยจ้างค่ารถค่ารางไปแม่นบ่ล่ะ
อืม อืม
กินอยู่นำทางอิหยังหั้นนะ
อืม
สำหรับน้องดาว
เขาว่าไปเฮ็ดงานกันเดือนหนึ่งบ่จักสิได้มื้อหนึ่งสาวดาวเว้ย
แม่น แม่นแม่น เพิ่นก็ให้มาเพิ่นว่าเอาไปผ่าไปเจาะเพิ่นว่าแนวนี้ถึงบ่ถึงมันบ่เพิ่นว่าถึงมันสิบ่บ่พอในเงินจำนวนที่ว่าสิไปผ่าใน ในแบบว่าเป็นเงินก้อนใหญ่กับเงินก้อนนี้ค่ะเพิ่นเพิ่นช่วยที่แบบว่า ให้ซื้ออยู่ซื้อกินนำทางเพิ่นก็ว่าจั่งซี้แต่เพิ่นเว้าว่า
อื ม
ถ้าเพิ่นบ่ค่าสร้างวัดสร้างหยังนะเพิ่นก็สิช่วยหลายอยู่บัดนี้เพิ่นค่าสร้างวัดเพิ่นว่าได้รับปากกับอันหลวงพ่อก็บ่ได้ถามดอกว่าอยู่วัดใด
อื ม อื ม ก็ซอกอ่ะคนที่เพิ่นโทรมาที่ว่าเพิ่นให้ซอกกึมนำน่ะบ่
แม่นผู้นั้นแหละ
โอ้ซอกกึมก็บ่เคยเห็นหน้าเห็นตาเพิ่นนะพี่น้องเห็นแต่ว่าเพิ่นอยู่แคนาดาเนาะเพิ่นโทรมา เพิ่นจะได้เบอร์ผู้สาวซอกกึมก็เลยเอาเบอร์สาวดาวให้เนาะพี่น้องแล้วก็เลยเพิ่นก็ฝากเงินมาให้สาวดาวแล้วก็ฝากให้ซอกกึมนำแน่หนึ่ง หนึ่งล้านกีบเพิ่นว่าให้เติมน้ำมันไปซอยเหลือคนนั่นนี่แล้วแต่คอยเพิ่นว่าขอขอบมกขอบใจอ้ายขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงเด้อปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะอ้ายเนาะค้าขายง่ายมือขอให้เจริญรุ่งเรืองในทุกอย่างของอ้ายเป็นนั่นแหละพอซอกกึมก็บ่เคยเห็นอ้ายจักเทื่อ ได้ยินแต่เสียงในโทรศัพท์เพิ่นโทรมาหาเนาะพี่น้องเพิ่นก็บ่ได้เล่นไลน์เพิ่นว่าซั่นเด้ ก็ซอกกึมก็แปลกใจเนาะเพิ่นก็ดีอีหลีเนาะเพิ่นให้สาวดาวมาก็เป็นก้อนหนึ่งที่ว่าบ่น้อยได้พี่น้องเอ้ยเงินหมื่นแต่เพื่อสิหาได้ก็เป็นเดือนทำงานกับเป็นบ่สาวดาว
แม่นแม่น
แล้วก็ดีบางบางคนบ่ได้เรียกร้องว่าเออข่อยต้องได้เว้าเว้าความคิดอายเนาะพี่น้องบางคน เอฟ ซี เนาะพิมพ์คอมเมนต์มา ว่าเออเป็นหยังอันคนลาวหลอกลวงเอาเงินนี่มันบ่หลอกลวงได้พี่น้องบางคนเพิ่นให้ด้วยความเต็มใจ ถึงเฮาสิบ่ได้มีอิหยังกันถึงเฮาสิบ่ได้อยู่ได้นอนเพิ่นก็ให้มาได้พี่น้องอันนี้ได้จากจากใจอ่ะเซากึมเป็นคนตรงๆเนาะว่าเป็นแฟนเลยว่า ถึงเขาสิบ่ได้จับมือหอมแก้มเพิ่นก็เต็มใจให้เฮาได้พี่น้องเฮาบ่ได้ไปหลอกลวงเพิ่นเลยได้อันนี้คำถามนี่ตอบคอมเมนต์นี่เนาะเพราะว่า ส่วนใหญ่มาว่าว่าสาวลาวนี่เฮ็ดคอนเทนต์หลอกลวงว่าซั่นเด้ คือความเต็มใจของเพิ่นให้เนาะพี่น้องอันนี้ทุกๆคนที่เพิ่นให้มาบ่มีแผนหลอกลวงไผได้เนาะพี่น้องเพราะว่า แต่ละคนนี่คือบรรลุนิติภาวะกันหมดแล้วจบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกก็มีเนาะพี่น้องสิไปหลอกลวงไผแต่ละคนนี่เป็นไปบ่ได้เนาะแม่นบ่สาวดาว
แม่น
ความคิดเจ้าว่าแนวใด
แม่นอยู่แล้วก็ข้อยสิขออันออกมาเว้าทั้งผ่านทั้งช่องเสากึ่มเลยเด้อเจ้าสิฝากไว้ หลายๆคนที่แบบว่า ถ้าบ่ถ้าเจ้าบ่มักเบิ่งสาวดาวก็บ่เป็นหยังแต่ว่าคือสาวดาวก็เว้าด้วยความจริงใจหั้นนะแล้วก็บ่ได้แม่นว่าสิมาตั๋วมาต้มคือกับคนเขามาคอมเมนต์คือกันว่า
อืม แม่นมีคนมีข่อยถามเจ้าว่ามีคน
บ่ฟังข้อยสิเว้าคือกับคนเขามาคอมเมนต์ก็คือกันเป็นหยังจังมาย้านลื่นอิสาสาวดาวคือว่าสาวดาวก็บ่ได้ไปเฮ็ดหยังให้เจ้า
อืม
คนน่ะเบิดบ้านที่ว่าอยู่บ้านบ้านข้อยก็คือบ้านโคกเนาะ
อืม
ก็คนสงสัยคนในบ้านโคกเอง
บ่เพิ่นว่าเขาจะเพิ่นว่า เพิ่นคอมเมนต์ในช่องข่อยว่าในคลิปจะว่าข่อยกับคนบ้านโคกเป็นหยังต้องมีผัวต้องมาหลอกลวงต้องมาตัวว่าถ่ายคลิปว่าโสดถ้าที่ข่อยข่อยก็อยู่บ้านเดียวกับเจ้า ข่อยกับคนบ้านโคกข่อยก็ฮู้ว่าเจ้าเป็นไผมีผัวแล้วแล้วคือมาว่าว่าบ่มีผัวหยังนะข่อยก็เลยถามว่าเอ้าไผไผเป็นคน คลิปได้ข่อยถามสาวได้มีผัวหรือบ่มีผัวแต่ว่ามาคอมเมนต์คลิปเจ้านี่แหละข่อยก็เลยคิดว่าคือสิเว้าให้เจ้าหั่นนะประเด็นนี้ว่าว่าเจ้ามีผัวแล้วแล้วก็มาหลอกลวง เอฟ ซี หลอกลวงผู้ชายที่มาเว้าว่า
บ่แม่นคือคือคือข่อยก็สิขอเว้าเลยเนาะ ว่า คนที่ออกมาเว้าข่อยว่ามีผัวหั่นแหละโตเราเองน่ะมีผัวคือข่อยน่ะข่อยยังบ่ทันได้มีลูกมีผัวข่อยน่ะโสด
อืม อืม
คำเนี้ย
บ่เฮาอาจสิเคยมีแต่เฮาเป็นแม่ฮ้างเนาะ
แม่นข่อยก็เคยข่อยเคยผ่านการมีครอบครัวข่อยเป็นแม่ฮ้าง
อืม
หัวข้อคลิปที่อยู่ช่องบ่ลาวน่ะคือคลิปข่อยเปิดใจบ่ได้แม่นว่าข่อยว่าว่าเออมาหลอกลวงนั่นนี่นี่นั่นเด้อต้องเข้าใจและผู้ที่มาอันคอมเมนต์น่ะข่อยบ่ฮู้ว่าเจ้ามีจุดประสงค์หยัง
อืม อื ม
ที่ว่าโตเจ้าเองนั่นเจ้าที่ว่าเจ้ามาคอมเมนต์น่ะคอมเมนต์ผู้นั้นผู้นี้น่ะโตเจ้าเองน่ะมีผัวแล้วไปหาหลอกลวงเขา
อืม
มันบ่แม่นโตข่อยฝากฝากไว้ให้เจ้าฝากให้เจ้าคิดแหน่เด้ออย่าไปหาประจานคนอื่นถ้าข่อยมีผัวข่อยบ่มานั่งเว้าแบบนี้แล้วข่อยก็บ่ไปหลอกลวงคนอื่นข่อยก็ต้องอยู่กับลูกกับผัวข่อยลูกผัวข่อยก็ต้องให้ที่ข่อยออกมาเฮ็ดคลิปแบบนี้ก็คืออยากฝากไปที่ว่าเจ้าคนที่มาคอมเมนต์
อืม อืม
แล้วก็คะแนนว่าคนแบบข่อยมีลูกมีผัวข่อยก็บ่มาเฮ็ดข่อยก็เกรงใจลูกผัวข่อยคือกัน
อืม อืมเนาะ
ฝากไว้ให้เจ้าคิดแหน่เด้อ
ค่ะสมมุติว่าผู้บ่าวน้อยผู้บ่าวใหญ่อยากเห็นก็มาเบิ่งได้เฮือนเราอยู่นี่เนาะพี่น้อง เฮือนสาวดาวอยู่สวรรค์นี่แหละมาเบิ่งได้โตจริงเรามาเบิ่งได้ว่ามีผัวแท้บ่หรือบ่มีอยู่กับไผเนาะฮู้เลยอยู่นี่นะ บ่จำเป็นต้องมาคอมเมนต์กันเนาะเพราะว่าหลายๆช่องหลายๆคนก็มาเบิ่งโตผู้สาวลาวก็หลายเนาะพี่น้อง ก็คือว่าก็บ่ฮู้ดอกเพราะว่าสาวดาวเราก็บ่ค่อยให้ช่องอื่นสัมภาษณ์เนาะนอกจากบ่รอนเนาะ แล้วก็ซอกกึ่มแล้วก็ทีมงานซอกกึ่มเพิ่นก็บ่ได้ให้สัมภาษณ์โลโลเลๆเนาะส่วนหลายเพราะว่าอ่าเพิ่นก็เป็นเป็นคนที่ว่าบ่มักเนาะย้อนว่าบ่อยากให้เกิดประเด็นนี่แหละแล้วเพราะขนาดว่านี่ก็ยังมีคนมาเว้าแล้วว่า เพิ่นน่ะมีผัวอ่าตั้งที่เขากึ่มงงว่าเอามีผัวมาแต่ไสวะ <laughs> ซอกกึ่มอยู่เฮือนเดียวกันอยู่พี่น้องบ่ได้ฮู้ว่าไผมีผัวเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็บ่ได้เว้าบ่ได้เข้าข้างเนาะกับแม่อยู่เอ้ยน้องกันแต่ว่าก็บ่ได้เข้าข้างน้องเจ้าของแต่เพิ่นก็โสดอีหลีถ้ามีคนดีๆมามักมาหักเพิ่นเฮาก็ดีใจนำเพราะเพิ่นก็อายุก็ส่ำนี้แล้วคือเพิ่นเว้าหั้นแหละเฒ่ามาจะไปตักน้ำใส่ปากเพิ่นบ่สาวดาว
แม่น
พับตาหยาบๆอยู่บ่มีคนเบิ่งเด้เพิ่นว่า
แม่น
ต่างคนก็ต่างมีครอบครัวอยู่ของไผของมันบ่มีคนมาดูแลกันได้พี่น้องเอ้ยแบบ คือจังที่บอกกับคลิปบอลลอนเจ้าในได้คลิปบอลลอน เจออยู่บ่แบบว่าอ่าเป็นหยังจะเปิดใจหั่นนะประเด็นนั่นน่ะ
เอาก็คลิปบ่ร้อนข่อยก็ว่าว่าข่อยเปิดใจแบบว่าเออสมมุติว่าเฮามีลูกมีผัวก็เออพอได้คนแบบว่าสมมุติเนาะอ่ะสมมุติว่าปึ๊บเฮาเว้าไปแล้วเฮาลมไปแล้วมันอาจสิมีแบบว่าบางเทื่อสมมุติว่า
อืม
มันก็ต้องมีเนาะสมมุติว่ามีสักคนหนึ่งถูกใจเฮาหั่นนะอนาคตเฮาก็บ่ฮู้จังซี่นะ
อืม อืมอืม
เออเฮาเว้ากัน ถูกคอกันบ่หรือว่าแนวใดอนาคตถ้ามันเป็นไปได้เออ เฮาก็คบกันแบบยาวนานมันก็อาจสิแบบมันเป็นเรื่องของอนาคตจังซี่นะพี่น้องเฮาก็บ่ฮู้คือกันแม่นบ่แหละ
อืม โดย
ก็คือหัวข้อคลิปของบ่ลาวก็คือคำว่าสาวดาวเปิดใจ
อืม
บ่แม่นว่าสาวดาวบ่ได้บอกว่าสาวดาวบ่เคยมีชู้มีแฟนบ่เคยผ่านการมีครอบครัวน่ะสาวดาวบ่ได้เว้า
อืม
แล้วก็คนที่ว่าเจ้าอันเข้ามาอันสืบส่องหั้นนะแบบว่าอยากฮู้เรื่องของคนอื่นน่ะมาถามสาวดาวอยู่เฮือนโลดก็ได้เจ้าบ่ต้องไปเข้าไปคอมเมนต์ช่องนั่นช่องนี้มาโลดมาถามอยู่เฮือนสาวดาว
อืม อืมอืม
สาวดาวสิตอบให้
อืมแล้วบัดนี้มื้อใดจะสิไปอันไทยไปหาหมอนี่
มื้ออื่น
เดินทางไปมื้ออื่นบ่
โดยเดินทางไปมื้ออื่นแล้วก็ฮอดฮอดมื้อฮื้อก็คือแบบหมอก็ให้เข้าไปอันแอดมิดหั้นนะ
อืม อืมโรงพยาบาลใด เอฟ ซี ถาม
อันอยู่โรงหมอรามา
รามาธิบดีเนาะ
โดย
สาราอยู่หันก็สิมีแต่อาจารย์หมอเก่งๆเนาะพี่น้องเสาเคยเสากึ่มเคยไปรักษาอยู่หั่นเนาะอ่าเมื่อน่ะเฮ็ดเคยผู้บ่าวศรีสะเกษฝากของมาให้บ่
แม่น
ขอยว่าเอ้ามื้อน่ะไปศรีสะเกษอยู่คือบ่มาเลี้ยงข้าวกันแหน่ว่าคือมาฝากว่าตำลังเนาะว่ะ
แต่แต่ว่าก็บ่ฮู้ดอกว่าเป็นไผหั้นนะพี่น้อง
อืม อุตส่าห์ไปเฮาศรีสะเกษสุรินทร์คือบ่มาหาเลี้ยงข้าวกันแหน่ว่ามาเซอร์ไพรส์ตำลัง
โอ้ยเพิ่นก็พาให้หลายอย่างเลยพี่น้องเอ้ย
ฝากหยังแหน่ซะเลย
โอ้ยสาวดาวว่ะ สาวดาวก็แฮงบ่มีผมอยู่แล้วแล้วก็คือสิเป็นห่วงสาวดาวเนาะแบบว่าแป้งนัวอิหยังหั้นนะแป้งนัวรสดอกรสดี
อืม อืม
แล้วก็โอวัลติน
แป้งนัวภาษาลาวแปลว่าเอ้ยภาษาไทยแปลว่าชูรสนะพี่น้องเดี๋ยวสิบ่เข้าใจว่าแปลหยัง
แม่น แป้งนัวรสดีแล้วก็ขนมแล้วก็
อืม
น้ำตาลแล้วก็ โอ้ยหลายอย่างอยู่พี่น้องไอ้แก๊สบางใหญ่เพิ่นฝากมามีแต่แนวกินแนวใช้ประจำวันแล้วก็มีแผ
อื ม อ่า
มีแผบพอ
อ๋อบ่ฝากให้แม่ใหญ่เจ้าอยู่บ่ขนมข้าวต้มบ่มีบ่ฝากให้แม่ใหญ่เนี่ย
ฝากอยู่ฝากให้แม่ใหญ่
แม่ใหญ่ว่าในใจเคยมันมาอยู่เพิ่นลงมันมันมาบ่อีนะเพิ่นว่าเด้ เพิ่นก็ดีเนาะพี่น้องเพิ่นก็เฒ่าลงหน้าลงหลังเนาะสาวดาวก็ถ้าปกติสาวดาวบ่ไปหาหมอเพิ่นก็ต้องดูแลแม่เฒ่าจนกว่าว่าเพิ่นหายเนาะจนกว่าเพิ่นสิเบิดบุญเนาะสาวดาว
แม่นแม่น
เพิ่นก็อายุเก้าสิบสี่และเก้าสิบห้า เก้าสิบหกลงหน้าลงหลังแล้วก็แม่เซากึมก็เมื่อยเนาะดูแลคนเฒ่าผู้เดียว คนเฒ่าก็เปรียบเสมือนเด็กน้อยเด้พี่น้องกินแล้วก็ว่าบ่ได้กินเนาะลงหน้าลงหลังหั้นนะก็เลยจำเป็นสาวดาวต้องดูแลเพิ่น ไปไปมาๆหั้นแหละถ้าเพิ่นกลับมาก็คือสิได้ไปอยู่นำแม่เฒ่าอยู่บ่สาวดาวหรือจังได
อันเดี๋ยวก็เบิ่งก่อนพี่น้องแบบว่าจักเพิ่นสิให้อยู่แบบอยู่เพิ่นว่าว่าน่ะอยู่อันโรงหมอหั่น
อืม
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง หลังจากผ่าแล้วอิหยังหั้นนะแบบผ่าแล้วแล้วก็ต้องแบบว่าไปอยู่เฮือนพี่น้องหั่นประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งเพื่อว่าไปไปเสร็จ
อืม เที่ยวไปเที่ยวมาเสกในโรงพยาบาล
แม่นต้องไปเสร็จอยู่ในโรงพยาบาลแบบใกล้แพทย์ใกล้มือแพทย์มือหมอเพราะว่าออกมาจากโรงพยาบาลเพิ่นก็ยังสิมีใส่ยาใส่ยาอิหยังนี่แหละนะเพิ่นว่า
อื ม อืม
แต่ว่าต้องอยู่ให้แบบว่าใกล้มือเพิ่นนะ
อืม
จนกว่าสิแบบว่า
อ๋อ
ดีขึ้นประมาณระดับหนึ่งประมาณเดือนหนึ่งแล้วเพิ่นจังสินัดไปใหม่อีกสองสามเดือนจังซี้
อืม โดย โอ้คันมีผู้ผู้บ่าวอยู่กรุงเทพด้วย เอฟ ซี อยากไปเล่นไปเที่ยวหาสาวดาวก็ได้เนาะสาวดาวพักแถวใดนี่
อันพักอยู่แถวพี่แถวนนท์
นนทบุรีเนาะ
โดยหากแต่ว่าช่วงช่วงทำอิฐนี่คือสิแบบว่าน้องดาวยังบ่ทันได้ตอบโทรศัพท์เด้อพี่น้องเพราะว่า เฮาเฮาสิไปผ่าไปเจาะมันต้องใส่น้ำเกลือมันต้อง
ต้องเตรียมโตเนาะ
แม่นซ้ายมาต้องมาแต่งบาง
บ่มีเวลาตอบแชท
แม่นบางบางโรงหมอก็เพิ่นก็สิเช็กเบิ่งเฮาว่าเลือดพอบ่หรือบ่พอเวลาสิผ่าสิหยังมันสิยากใส่สายยางสายหยัง
แม่น เฮาก็บ่ค่อยมีเวลาตอบเฮาต้องเตรียมโตเข้าเข้าการผ่าตัดเนาะ
โดยแม่นแม่น
ก็สิบ่มีเวลาตอบ เอฟ ซี ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องบ่ได้ตัวบ่ได้ลวงหลอกไผเนาะ อันนี้สาวดาวเนาะบ่แม่นสาวพรเนาะสาวพรก็สิว่าเจ้าลวงเจ้าหลอกลวงข่อยได้นี่ว่าติบ่แม่น
โดย บ่บ่หลอกลวงไผพี่น้องมีแต่บ่เชื่อก็มาเบิ่งโลด
ด้วยความจริงใจเนาะ
เพราะว่า โดยบ่ได้มีลูกบ่ได้มีผัวถ้ามีลูกมีผัวก็
อืม
กับคนเฮานี่เกิดเป็นแม่หญิงนี่เนาะสมมุติว่าเฮามีลูกมีผัวนี่ธรรมเนียมลาวประเพณีลาวคือหยุดคุยกันเว้าหลิ้นโทรศัพท์โทรศัพท์มีแต่ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินแล้วก็บ่นอกใจกันสำหรับอันเป็นประเพณีลาวแต่ถ้าสมมุติว่า
อืม อืม
เฮาเป็นโสดนะเฮาล่มได้เฮาไปออกคลิปเฮาไปอิหยังก็บ่ผิดแต่ถ้ามีผัวแล้วก็คือหยุดมีผัวก็คือแบบถ้าภาษาไทยก็มีแฟนหั่นน่ะ
อืม อืมอืม
ก็
โอเคพ่อพี่น้องสกึมก็รบกวนเวลาสาวดาวโดนพอสมควรนะสกึมก็สิมอบเงินให้สาวดาวเนาะ จำนวนเงินหาแสนกีบทางยาทางอเมริกาฝากมาให้เพิ่นนะเขากึมก็สิมอบเพิ่นแล้วก็ให้เพิ่นอวยพรให้ยากับปู่ทางอเมริกาเนาะอะสาวดาว อวยพรให้เพิ่นแน่
ก็ขอสาธุก็ขอให้ย่ามีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ รุ่งเรืองในหน้าที่การงาน เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลาน
โดย
บ่เจ็บบ่จนเงินทองไหลมาเทมา
โดย
ย่าให้หลานมาหาแสนก็ให้ได้คืน ห้าร้อยเท่าให้ถึก แจ็คพอตรางวัลที่หนึ่งคะแนนว่าย่ามักซื้อเลขซื้อหวยกะให้ย่าถึกหวยรวยเบอร์เฮงเฮงรวยรวยกว่าเก่าอย่าเจ็บอย่าจนสุขภาพแข็งแรง
อืม อืมโดย โดยปีหน้าค่ะอยู่ดีมีแห้งกะ อยู่ดีมีแห้งกะมาเยี่ยมลูกเยี่ยมหลานเนี่ยเนาะ ปีหน้าฟ้าใหม่กะค่ะลูกหลานกะอย่าให้มาเยี่ยมมาเบิ่งเห็นหน้ากันบ่เห็นหน้ากันจะเทือนเพียงเนาะโอเคพอพี่น้องคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เซากึมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แน่พบพ้อกันคลิปหน้าเซากึมกับสาวดาวก็สิได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปเลยสบายดีเด้อสาวดาว
แม่ สบายดี
โดยสบายดี